หมุนติ้วตะโนด
ตุ้ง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 
โอ้ยกีคือต้องแตกธาตุดำ
ไปถ้าของฉันกำลังจะ
ลุกโชนเชียว
ระเบิด
ฮัลโหล
เฮ้ยอยู่ลงอยู่
ปิดแสงวิญญาณก่อน
มาปั่นไฟกัน
แป๊บนึงนะมึงกูขอชาร์จแบตไอ้นี้ power bank
ได้เลย
อุ้ย
วิเป็นอะไรกันอะ หวัดดี วิเป็นอะไรกันอะ
เฮ้ยแล้วมันแยกกูปัดไปอ่ะ มึงมันแยกกูปัดไปอ่ะ
อ่ะหวายมันมาแล้วแหละ
มาแล้วมาแล้ว
ไหน
อีดอก
อุ้ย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 มันมันมันจะ body block กู
อุ๊ยอีนี่มันพยายามบูลลี่เรา
ดูมันสิ
ไปไป
อีนี่นะ
บูลลี่หรอ
หวายทำสเต็ป
I'm a really that bad Make man have when I say P
เอ อ กูให้กี่เซฟ
มาดีฮะมาดีฮะ
อ๋อลง
มาเลย หวัดดีฮอ อุ้ยเอาแล้ว ไป
กูวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
อีก็ อีนี่
ค่ะ
ตีนะสกัดทาอ่ะ
เฮ้ยระวัง
วู้
ก็คิด
เสี่ยวเม็ด
สรุปบูลลี่กันเอง
จะพับช้าได้ขนาดนั้น
แม่ ขิดแล้ว
ของจริงไม่รู้ว่ามันจะช้าขนาดนี้
เออ
อุ้ย
มึงเนี่ย
มาแล้ว
แย่
ว้าย
นี่แน่
ว้าย
ไม่เธอเลยช็อก
ว้าย
ไม่เปรี้ยวไปหน่อยหรอ หัวน้ำส้มเลยนะ
ฉุนเลยแหละตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะแล้วถ้ามันไม่โดนพับอ่ะ
อ่ะแม่งงไปหมดเลย อุ้ยมันยังตามเด็ดอยู่เลยโอ้ยแหลก
โอเคไปนะ
ว้ายโดนแล้ว
เราส่งกลับไปกันเรา
อุ้ยชอบสุขีแต่กูกลับได้
จริงปะเนี่ย
อืมอ่ะชนชนร้านแยง
เออดีมากเลิศนั่นแหละแต้มที่ฉันใฝ่ฝัน
ไฟ
กูจะไม่ เกลียดกูพับอ่ะ อุ้ ยเปรี้ยวอ่ะ
Don't you dare touch me!
อีหนังระเบิดหน
หัวน้ำส้มีมากหัวน้ำส้มมาก
เดี๋ยวกูส่งแต้มให้แม่
เออเอามาห่อ
Nope.
อ่ะแม่
เดี๋ยวกูซื้อน้ำหอมให้
No way.
ฮิ
แต่กูยังไม่ซื้อ
เยอะว้าย ว้าย
แม่ น้ำหอมไม่น่าช่วยแล้ว
วู้ มิกกี้เมาส์ตายแน่
This
วู้
is I
<laughs> ช่วยด้วย ไม่มิสกาบ อี อุ้ยออกไป
ตก
วู
ไอ้ตามไม่ทัน
้ ตามไม่ทันแล้วนะ Shut up! ช่วย
ไม่
มิสกามมะกามไม่กี่เมามันตามมาแล้ว โอ้โห
แกกูทำมันตก
หวาย อันก็กูก็เอา หิวเลยดึงเม็ด
กูได้ทีนึงได้ทีนึง
เออเลิศหิวเออเลิศ
หิวหิวตาม
หิวเลย
ตาม
หิวมีเออ
ตียังตียัง เออ
โอ้ย
กระดุมตระดุมตระดุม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 ดา
โอ้ อะตุงอะตุงตุงตุงตระเด้งเย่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 งเกอ
กวยกระดักเออ
อ๋อ เอ๊
อ่ะไป ตามไปเรื่อยๆนะ
วาย
ดีงาม
นี่
เดี๋ยวคนโซมากเลยนะแม่
เออเออเออ
จ๋า
ไม่มีของแล้วซื้ออะไรให้หน่อยสิ
มันตามบูบี้คนนี้
อุ้ย
นะ
โอ้ย อาฉันว่าฉันโดนดึง
ของมันจะมาขอมัน กูขโมยของมันแล้วอีแตงกูขโมยของมันไปแล้ว
นี่ วู้
น้ำหอมคาไว้ตรงประตูนี้ที่มันทำลาย
ได้เลยฮะ อีเมสฉันโดนแล้ว หุ้ยอีนั่นเหลืออีกรอบเดียวจะขิดเหรอมึง ฝั่งตรงข้ามอ่ะนางคิงอ่ะหวายจะโดนแล้วว้าวอุ้ย
ขนม
ได้
วู้
ช็อกโกแลต
อุ้ยชนะแล้วป่ะนั่นน่ะ
เออ
เย่เย่เราชนะแล้วอ้อ โอเค
ทำไมเอามึงออกมาจากบ้านหลัง
นะแม่นะ number one ไหมอ้าว
เช
เดี๋ยวนะแม่ตบ
รามคิงเบ
วิ
พร้อมแล้วจะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืน
กูขอยิง
อ่าเด ชนะแล้ว
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกมึงมึงจำไว้